ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ พร้อมแต่งจัดทรงล้อแม็กนะครับโช้คแล้วก็แก้ช่วงล่างแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างให้ด้วยนะครับรถคันนี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่าสมรรถนะที่ลูกค้าจะได้นำไปใช้งานเนี่ยนะครับนุ่มหนึบยึดเกาะถนนดีนะครับใช้ความเร็วสูงดีนะครับขับแล้วไม่หวือหวาแน่นอนนะครับช่วงล่างแบบแก้ให้จบๆเลยโช้ค Profender นะครับ คู่หน้าคู่หลังเราจัดให้เต็มเลยเพลาเราแก้ให้เรียบร้อยนะครับเพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างตั้งโอสาเพลาปรับเซตเพลาจูนเพลาเนี่ยมีคำว่าจูนเพลาด้วยนะครับ ครับก็วันนี้นะครับพามาชมรถ Isuzu นะครับ Hi-Lander เกรด Z เกียร์ออโต้นะครับลำนี้นะฮะก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับพร้อมแต่งจัดทรงล้อแม็กนะครับโช้คแล้วก็แก้ช่วงล่างแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างให้ด้วยนะครับรถคันนี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่าสมรรถนะที่ลูกค้าจะได้นำไปใช้งานเนี่ยนะครับนุ่มหนึบยึดเกาะถนนดีนะครับใช้ความเร็วสูงดีนะครับขับแล้วไม่หวือหวาแน่นอนนะครับช่วงล่างแบบแก้ให้จบๆเลยนะฮะ ในส่วนของการตกแต่งนะครับก็จะมีฟิล์มนะครับ รอบคันนะครับแปดสิบนะครับบานหน้าหกสิบนะครับ แล้วก็มาต่อที่ล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นตัว ที สามสิบเจ็ดก้านยกนะครับเป็นงานแท้ของพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับเป็นล้อผลิตแบบเทคโนโลยี performing ก็คือเป็นล้อเบานั่นเองก็จะให้สมรรถนะในเรื่องของการขับขี่ที่ดีนะฮะควบคุมพวงมาลัยง่ายนะครับพวงมาลัยเบานะครับแล้วก็แข็งเหนียวแข็งแรงแน่นอนนะครับมีรับประกันให้สิบปีนะครับโครงสร้างนะตัวนี้นะเป็นล้อที่เราเลือกคัดสรรให้แบบแบบเขาเรียกว่ามีรับประกันให้ด้วยเงี้ยครับลูกค้าเอาไปใช้งานก็สบายใจเนาะนะฮะยางก็จะเป็นตัวดีสโตนนะครับเบอร์สองหกห้าหกสิบนะครับตัว Storm Z นะครับตัวนี้นะแล้วก็โช้ค Profender นะครับ คู่หน้าคู่หลังเราจัดให้เต็มเลยเพลาเราแก้ให้เรียบร้อยนะครับเพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างตั้งโอสาเพลาปรับเซตเพลาจูนเพลาเนี่ยมีคำว่าจูนเพลาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แก้เนี่ยนะครับมันจะเกิดปัญหาตามมาภายหลังหลังจากที่ลูกค้านำไปใช้งานนะครับเพลาจะเกิดอาการหอนหรือสั่นกระพือนะครับเวลาใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยนะครับพวกลูกปืนกากบาทเฟืองท้ายมันจะชำรุดง่ายเสียง่ายนะครับเวลากระชากรถออกตัวแรงๆนะครับลูกปืนกากบาทอาจแตกได้นะครับลูกปืน เพลากลางอาจแตกได้แล้วก็ตัวเพลาหน้านะครับที่ อยู่กับเกียร์นะครับมันจะไปยันเกียร์แล้วทำให้ชุดเกียร์เนี่ยนะครับเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราแก้นะครับเป็นการแก้แบบเพลาตรงเป๊ะตำแหน่งเดิมที่มาจากโรงงานนะครับอันนี้พูดขอพูดในเรื่องของช่วงล่างก่อนเพราะว่าเราเน้นในการทำช่วงล่างมากๆนะครับนอกจากนอกเหนือจากโปรโมชั่นที่เราให้ไปแล้วนะฮะเกรด Z นะครับด้านหลังมีกล้องหลังนะครับไฟท้ายนะครับเป็นสามมิตินะครับนี่ครับสาม step เลยสวยรอนะฮะตัว กระบะท้ายเนี่ยนะครับก็จะมีจะงอยนะครับเรียกจะงอยนะครับ <laughs> ออกมานะครับเพื่อเอ่อเขาเรียกว่าควบคุม สมรรถนะนะครับควบคุมการทรงตัวของตัวรถได้ดีนั่นเองนะครับที่เขาออกแบบมานะครับตามหลักอากาศพลศาสตร์นะฮะของทางอีซูซุเขา ออกแบบมาเนาะนะฮะส่วนภายในเกียร์ออโต้เดี๋ยวเราไปดูกันครับส่วนภายในของเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าตกแต่งด้วยวัสดุนะครับสีดำเงาหรือดำ piano black นะครับตัวนี้เนาะ พวงมาลัยนะครับไม่ใช่พวงมาลัยนะหัวเกียร์นะครับหุ้มหนังเนาะนะครับแล้วก็สามารถปรับเป็นเกียร์ manual เชียนเกียร์เป็นเกียร์ต่ำได้เวลาที่เราอยากจะ แซงแบบฉุกเฉินกระชั้นชิดอะไรประมาณนี้สามารถปรับได้นะครับหรือจะเล่นเกียร์ต่ำก็ได้เนาะสำหรับขาซิ่งทั้งหลายนะฮะพวงมาลัยนะครับแบบสามก้านนะครับหุ้มหนังอย่างดีนะครับมีระบบ Cruise Control นะครับเป็นระบบที่ควบคุมนะครับความเร็วนะครับเวลาที่เราขับได้เนาะนะครับก็จะช่วยให้ขับสบายยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งบ่อยๆนะครับก็จะช่วยประหยัดน้ำมันได้นั่นเองนะครับแต่ว่าก็เน้นใช้ระยะทางที่ไกลหน่อยเนาะก็จะเหมาะสมนะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบที่มีระบบหนึ่งก็จะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของช่วงล่างนั่นเองเนาะก็เข้ากับ จูนเข้ากับเซต จูนเข้ากับช่วงล่างที่ผมปรับเซตให้นะครับมันก็จะเข้ากันพอดีเป๊ะเลยระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวเนี่ยมันจะเหมาะเวลาที่ฝนตกถนนเปียกนะครับมันจะควบคุมเนี่ยนะครับให้รถเนี่ยไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับให้เรารู้สึกว่ารถเนี่ยมันยึดเกาะถนนอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นคือระบบที่ทางอีซูซุเขาทำให้มาเป็นอย่างดีเลยนะครับระบบนี้สำคัญมากนะครับแต่เสียดายไม่มีในเกรด L นะครับจะเริ่มต้นที่เกรด Z เท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีระบบควบคุมความเร็วนะครับที่เราลงจากทางลาดชันหรือช่วยชะลอนะครับชะลอความเร็วที่เราขับลงจากภูเขานั่นแหละนะครับเนินเขาอะนะฮะไม่ให้รถเนี่ยนะครับมันไหลนะครับไปชนคันหน้านะครับมันจะเป็นระบบที่ควบคุมเฟืองท้ายเนาะนะครับไม่ให้มันไม่ให้มันทำงาน ตาม ตามล้อที่หมุนมากเกินไปเพราะงั้นรถมันไหลมันชนคันหน้านะครับระบบนี้ก็ดีเช่นกันนะครับสำหรับที่ลูกค้าที่ชอบเที่ยวเนินเขาภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้กระทั่งสะพานนะครับเราไปจอดค้างไว้เราไม่ใช่ไม่ใช่จอดค้างไว้เวลาที่เราลงจากสะพานนะครับนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวพิเศษก็คือใบปัดน้ำฝนที่เป็นระบบ มีที่ฉีดน้ำฝนอัตโนมัติที่ตัวใบปัดน้ำฝนเลยมันก็จะสะอาดทำให้เวลาที่ใช้งานเนี่ยนะครับปัดน้ำฝนได้สะอาดได้ดัดปัดกระจกได้เกลี้ยงกว่าในรุ่นที่ไม่มีนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็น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 จุดหนึ่งที่อีซูซุเขาทำให้มานะเป็นจุดเด่นเลยนะฮะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าพร้อมกับพับเก็บแบบไฟฟ้าในรุ่น Z มีในรุ่น Z เริ่มต้นในรุ่น Z นะฮะ แอร์หลังก็เริ่มต้นในรุ่น Z เหมือนกันนะครับมีแอร์หลังนะนะครับไม่ต้องไปใส่แอร์หลังเพิ่มเติมแล้วนะครับเบาะเบาะเป็นเบาะหนังนะครับภายในนะฮะหลังคานะครับ สีดำนะฮะพร้อมกับลำโพงนะครับเจ็ดทิศทาง นะครับมี surround เพิ่มมาให้นะฮะก็จะ จุดจุดเด่นก็จะเด่นกว่าตัว L หน่อยเนาะก็ภายในก็อธิบายมีประมาณเท่านี้เนาะส่วนหน้าจอหน้าอะไรก็ มีเพิ่มเติมขึ้นมาคือเป็นเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ ถ้าพูดผิดต่อขอไปด้วยนะ โอเค ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะโปรดาวเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน ในรุ่นเกรด Z เกียร์ออโต้พร้อมจัดทรงนะครับแก้ช่วงล่างโช้คล้อแม็กนะครับเราจัดให้เต็มเลยท่านจะได้รถที่สมรรถนะสูงเวลานำไปใช้งานแล้ว จบทีเดียวไม่ต้องไปแก้เพิ่มเติมแล้วนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าท่านไปแก้เพิ่มเติมอีกนะครับช่วงล่างอาจจะช้ำได้นี่เป็นข้อมูลที่ลูกค้ายังไม่รู้นะครับรู้แต่ว่ารถโหลดได้เหมือนกันทุกที่ทุกโชว์รูมนั่นเองนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่บีนะครับคิดค้นขึ้นมาแล้วก็แก้ไขมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วเนาะก็ฝากคลิปดีแบบนี้ไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็ทักไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้วันนี้พี่บีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เบนต้องเตรียมตัวอะไรไหมเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะให้มาถ่ายวิดีโอตอนที่ เตรียมส่งมอบอะที่ลูกค้าลงมาคือแบบเก็บ ก็คือแบบเก็บเก็บภาพ เก็บวิดีโอเออความประทับจิตอะ